พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
โปรดอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสว่า เราเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี ผู้เลี้ยงแกะ ย่อมสละชีวิตเพื่อแกะของตน ลูกจ้างที่ไม่ใช่ผู้เลี้ยงแกะ และไม่ได้เป็นเจ้าของแกะ เมื่อเห็นสุนัขป่าเข้ามา ก็ละทิ้งบรรดาแกะและหนีไป สุนัขป่าแย่งชิงแกะและฝูงแกะก็กระจัดกระจายไป ลูกจ้างวิ่งหนีก็เขาเป็นเพียงลูกจ้าง ไม่มีความห่วงใยฝูงแกะเลย เราเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี เรารู้จักแกะของเรา และแกะของเราก็รู้จักเรา พระบิดาทรงรู้จักเราฉันใด เราก็รู้จักพระบิดาฉันนั้น เรายอมสละชีวิตเพื่อแกะของเรา เรายังมีแกะอื่นๆซึ่งไม่อยู่ในคอกนี้ เราต้องนำแกะเหล่านี้ด้วย แกะจะฟังเสียงของเรา จะมีแกะเพียงฝูงเดียว และผู้เลี้ยงเพียงคนเดียว พระบิดาทรงรักเรา เพราะเราสละชีวิตของเรา เพื่อเอาชีวิตนั้นคืนมาอีก ไม่มีใครเอาชีวิตไปจากเราได้ แต่เราเองสมัครใจสละชีวิตนั้น เรามีอำนาจที่จะสละชีวิตของเรา และมีอำนาจที่จะเอาชีวิตนั้นคืนมาอีก นี่คือพระบัญชาที่เราได้รับจากพระบิดาของเรา พระวาจาของพระเจ้า
เจ้าทรงพระเจริญเถิด เชิญนั่ง
พระเยซูเจ้าทรง ย้ำแล้วย้ำอีก สองครั้งเลย ว่าเรา เป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี นั่นหมายความว่า องค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้น มีคุณสมบัติของผู้ที่จะดูแลฝูงแกะของพระองค์ดีเยี่ยม เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณลักษณะของการเป็นผู้ดูแลฝูงแกะ คุณสมบัติอันหนึ่งที่พระองค์บอกก็คือ พระองค์ไม่ใช่คนเพียงรับจ้าง คุณสมบัติที่พระองค์พูดถึงพระองค์กำลังพูดถึงผู้ที่เป็นเจ้าของ เป็นผู้ที่มีหุ้นส่วนชีวิต กับฝูงแกะของพระองค์ ฝูงแกะทั้งหลายเหล่านั้นก็คือเราคริสตชนทุกคน เราหมู่มนุษย์ทั้งหลาย เป็น ลูกแกะที่พระองค์ มีความรู้สึกผูกพัน ในฐานะเป็นเจ้าของหุ้นส่วนชีวิตของกันและกัน เมื่อเรานึกภาพดูแล้วว่าการมีคุณสมบัติเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีเช่นนี้ เป็นความชื่นชมยินดีที่เรามีบุญ ได้เข้ามาอยู่ในการดูแลของพระองค์ แต่คุณสมบัติที่ดีของพระองค์นั้น ไม่ได้มีเพียงเท่านี้ จะออกไปตามแกะตัวที่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็ไปรักษาเยียวยา ไปพามาอยู่ในคอกเดียวกัน ให้อบอุ่น ให้ร่มเย็น ไม่เพียงเท่านี้ ก็ไตร่ตรองนึกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าต้องมีดีกว่านี้ และมันแสดงออกในจริยวัตรที่พระองค์ปฏิบัติ ในพระชนชีพของพระองค์ นับตั้งแต่วันที่พระองค์บังเกิดมาเป็นมนุษย์ บ่งบอกเลยว่า พระองค์เป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี เพราะพระองค์นั้นมีหัวใจที่เป็นมนุษย์ ที่จะเข้าใจฝูงแกะของพระองค์ที่เป็นมนุษย์ ใจมีใจเป็นไปได้เพราะใจของพระองค์นั้นคือใจของมนุษย์ที่มีเลือดมีเนื้อ แล้วก็สู้ทนความลำบากมาเหมือนเราทั้งหลาย ลูกแกะทั้งหลายจึงรู้ว่า องค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็เป็นหนึ่งในลูกแกะในฝูงเดียวกันนี้ด้วย มิเพียงแต่เป็นผู้ที่ดูแลเลี้ยง แต่เป็นหุ้นส่วนชีวิตที่มีชีวิตแบบเราด้วย จึงเข้าใจชีวิตของเราด้วย น่าชื่นชมที่เรามีผู้ดูแลที่มีจิตใจงดงามอย่างนี้ แต่ก็ยังต้องมีอีก เวลาที่อ่านพระวรสารตอนนี้ประจำสัปดาห์นี้ คู่กับบทจดหมาย คู่กับบทหนังสือกิจการอัครสาวก ที่พระนิคมเปโตรได้กล่าวถึงศิลาหัวมุม ศิลาหัวมุมที่ช่างก่อสร้างทิ้งไป มันจะกลับกลายเป็นศิลาหัวมุมนะ คำว่าศิลาหัวมุมหมายถึงหินก้อนหลักของบ้านที่ตั้งอยู่ มันเป็นหัวมุมที่ทุกมุมจะทำมุมแล้วเอียงลงมาตรงหินก้อนนี้และแบกรับน้ำหนักไว้ของบ้านทั้งหลัง เคลียร์ศิลาหัวมุมออกไป สิ่งก่อสร้างทั้งหลังนั้นจะไม่มีทิศมีทาง จะโยเย จะพังทลาย น้ำหนักควรต้องสมดุลลงมาอยู่บนศิลาก้อนนี้ แต่น่าเสียดาย มนุษย์ที่คิดว่าประเสริฐ มนุษย์ที่คิดว่าเป็นผู้ที่เก่งกาจเป็นถึงช่างก่อสร้าง กลับขว้างมันทิ้งไป แล้วไปเอาก้อนอิฐก้อนทรายที่ไหนไม่รู้ มาเป็นศิลาแทนศิลาหัวมุมนี้ องค์พระเยซูเจ้า พระองค์ทรงบอกว่าชีวิตของพระองค์เป็นศิลาที่ถูกโยนทิ้งไป แต่จะกลับมาเป็นศิลาปูนให้กับชีวิตของมวลมนุษย์ อะไรคือความแข็งแกร่งของศิลาก้อนนี้ ที่องค์พระเยซูเจ้าจะทรงนำมาใช้เพื่อเยียวยาลูกแกะของพระองค์ ที่จะนำมาใช้เพื่อให้ลูกแกะของพระองค์ยืนอยู่บนศิลาก้อนนี้ได้อย่างมั่นคง คุณสมบัติของศิลาก้อนนี้คือชีวิตของพระเยซูเจ้าที่แสดงหลักธรรมแห่งการยอมแบกกางเขนของตนติดตามพระองค์มา เราเห็นคนจำนวนมาก เกกมะเหลกเกเรเสียผู้เสียคนไป เพราะว่า ด่าแบกสะพาย หนักไม่เอา เบาสู้ พี่น้องนึกภาพดูคนสภาพคนที่เป็นเช่นนี้ เขาจะไม่เข้มแข็ง เขาจะเป็นภาษิตไทยที่บอกว่าเปรียบขี้ไก่ไม่ฟอง โดนอะไรนิดอะไรหน่อย ก็ร้องอื้อ อะไรนิดอะไรหน่อย ก็ยกมือยอมแพ้ ยกหัวขายอมแพ้แล้ว ชีวิตอย่างนี้มันจะดำรงอยู่ได้อย่างไร เพียงแต่ได้ยินคำประกาศ ของกรุงเทพมหานครว่า อากาศจะร้อนที่สุดในวันนี้ ยังไม่ทันเดินออกไปโดนอากาศร้อนเลย นั่งอยู่ในบ้านก็ โอ้อากาศมันแข็งแล้ว ทำไมไม่ลองดูยื่นดูสิว่ามันร้อนแค่มือเราขนาดไหน แล้วก็ยื่นมาให้ดู ชีวิตไม่สู้พี่น้อง เพราะฉะนั้นชีวิตที่ไม่สู้นี้ทำให้คนนี้เสียหาย หลงผิดเป็นชอบ เมื่อมีอะไรที่กระทบกระเทือนจิตใจ ก็ฟาดหัวฟาดหาง กลายเป็นคำพูดไม่ดีไม่เหมาะไม่สม มันกลายเป็นความเสียหายโดยไม่จำเป็นเลย ถ้าสู้ชีวิต จะมีการยับยั้งชั่งใจ ถ้าชีวิตยอมแบกกางเขนตัวเล็กของตนด้วยซ้ำไปไม่ต้องของคนอื่นเลย เพียงแต่เรา แบกความยากลำบากของตัวเองไว้ และสู้กับมันไป เราจะไม่ ไปด่าไปว่าใคร เราจะไม่ไปหลงผิดเป็นชอบ เห็นยาเสพติดจะมาผ่อนคลาย ไม่ต้องผ่อนไม่ต้องคลาย เราคลายตัวเองด้วยตนเองแล้ว ด้วยการ แบกมันซะเลย แล้วเราก็จะเห็นว่าการสู้ชีวิตนั้นมันก็จะมีพลังแฝงออกมาโดยที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม จากเล็กจากเด็กจนเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็กลายเป็น DNA ให้กับลูกหลานเราต่อไปอีก นี่คือหลักธรรมคำสอนของพระเยซูเจ้า ที่นายจุลกบาลผู้ใจดีผู้นี้ ไม่ต้องการแต่เพียงที่ไปแบกลูกแกะมาแล้วก็พันแผลให้ แล้วปล่อยให้มันนอนอยู่เฉยๆ มันเดินเองไม่ได้ ก็ต้องแบกมันทุกวัน อย่างนี้จะอยู่ในรูปแบบของนายจุลกบาลที่ดีได้อย่างไร พระองค์ต้องใจแข็งจริงๆ พระองค์ยืนยันว่าพระองค์นั้นเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี เพราะฉะนั้นพระองค์แข็งแกร่ง แล้วก็จิตใจก็เข้มแข็งด้วย ที่จะไปตามหาลูกแกะ และเมื่อลูกแกะได้มาแล้ว ก็จิตใจแข็งแกร่งพอที่จะไม่ตามใจ ที่จะไม่ปล่อยให้ลูกแกะนั้นสำออย แต่จะสอนเคล็ดลับนี้ให้ รู้จักแบกกางเขนของตนนะ เวลาที่พ่อ เข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ครั้งล่าสุด กล้ามเนื้อ มันหมดแรงไป เพราะออกกำลังไม่ได้ 7-8 เดือนแล้ว กล้ามเนื้อลีบ หมอบอกว่าต้องออกกำลังกาย ชั่งดูว่าทำได้เท่าไหร่ให้ทำเท่านั้น มันเป็นเช่นนั้นจริงๆ ชีวิตที่ไม่สู้ไม่ออกกำลัง เป็นชีวิตที่มีแต่จะซ้ำจะตาม เป็นชีวิตที่มีแต่จะอ่อนเปลี้ยเพลียแรง และพอจะมาเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งยาก แต่พอเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ มันจะลำบาก มันจะระบม แต่มันจะค่อยๆฟื้นฟู เราเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี นอกจากจะทำดีเลี้ยงลูกแกะมาแล้ว เรายังจะให้ขวัญที่ดีกับลูกแกะที่จะสามารถยืนก้าวด้วยตัวเองต่อไป เวลาที่องค์พระเยซูเจ้าบอกว่าพระองค์นั้น ยินดีทิ้งแกะ 99 ตัว ไว้ แล้วไปตามหาตัวที่หลง นั่นหมายความว่าแกะ 99 ตัวที่พระองค์ทรงยินดีวางไว้นั้น พระองค์รู้ดีว่าพวกนี้เนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวเขาเอง แต่ไอ้ตัวที่หลงทางไปนั้น มันอยู่ไม่ได้ แม้ตัวเองก็ดูแลตัวเองไม่ได้ พระองค์จึงต้องไปเอามา ฟื้นฟูชีวิตให้ และฟื้นฟูก็คือให้มาแบกกางเขนของตนเอง นี่คือศิลาหัวมุม หลักแห่งชีวิต ที่องค์พระเยซูเจ้า ต้องยอมเสียสละชีวิตของตนเอง เพื่อยืนยันว่าของจริงคือเรื่องนี้ ถ้าไม่ ยอมเจ็บยอมตายก็จะไม่ได้ชีวิต พระองค์ตามที่พระองค์ทรง เปรียบเทียบไว้ในการหว่านเมล็ดพืชลงไปในดิน ถ้ามันไม่ยอมเปื่อยเน่า มันจะกลายเป็นแค่เมล็ดเดียวที่รอวันฝ่อหมดอายุ แต่ถ้ามันยอมเปื่อยเน่าเสียไป มันจะกลายเป็นต้นใหม่ หรือดอกออกผล นี่คือ สอดคล้อง กับวิธีที่พระองค์อธิบายสอนมา และที่สุด ก็ยอมเสียสละชีวิตของตัวเอง ยืนยันข้อเท็จจริงนี้ให้บรรดาลูกแกะของพระองค์นั้นได้เห็นและได้นำไปปฏิบัติ พี่น้องลองสังเกตดูว่า ในครอบครัวของเรา ถ้าหากว่าสมาชิกคนใดคนหนึ่ง ปล่อยให้ถูกครอบงำด้วยการเอาสบายสบาย สังเกตดูเลยว่า เมื่อเขาโตขึ้น เขาจะไม่เพียงแค่ไม่เป็นหลักให้กับครอบครัวแล้ว ตัวเองก็จะเอาไม่รอด และเราซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เห็นเขาโตขึ้นมาจนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เราก็จะเสียดายเวลา ที่เราดูแลเขาตั้งแต่เด็ก เราไม่ได้ให้เขาฝึกฝนสู้กับความยากลำบาก พี่น้องย้อนดูตัวเอง ว่าวันนี้ ที่เรายืนอยู่ในจุดนี้ แล้วเราจะเป็นขนาดนั้นขนาดนี้ ย้อนกลับไป ถ้าเกิดว่าเราได้เคยสู้ชีวิตมาจนแข็งแกร่ง วันนี้เราจะควรจะเข้มแข็งขนาดนี้ แต่พี่น้อง องค์พระเยซูเจ้า ผู้เลี้ยงแกะผู้ดีเช่นนี้จะไม่ปล่อย ให้เราต้องแบกภาระของเองตามลำพัง แต่พระองค์จะให้เป็นการแบ่งปัน หมายความว่า ถ้าหากว่าวันไหนสู้ไม่ไหว วันไหนรู้สึกภาระมันหนักเกินไป พระองค์ยัง มีวงเล็บไว้ให้ กลับมาหาเราเถิด เราจะให้ท่านได้พักผ่อน ภาระที่ท่านแบก ก็ยังคงต้องมีอยู่ แต่จะเบาลง ไม่หมดแต่เบาลง นี่คือวิธีทางของในจักรวาลที่ดีองค์นี้ ที่เลี้ยงแกะอย่างดี เป็นตัวอย่างให้กับเรา เพื่อให้เราทั้งหลายต่อไป เราจะได้เป็นเหมือนพระองค์ ที่จะไม่เป็นแต่เพียงผู้เลี้ยงแกะ แต่จะเป็นคนที่มีหัวจิตหัวใจเดียวกันกับลูกแกะของเราด้วยเหมือนกัน เราจะเป็นคนเหมือนคนที่เราดูแล เราจะเข้าใจคนเหมือนกับที่เราดูแลปกติ เราจะยอมลำบาก เพราะพวกเขา เหมือนกับที่เราได้สู้ชีพมาก่อนแล้ว นี่คือวิธีทางของนายจุลบาลที่ดีที่องค์พระเยซูเจ้าทรงปฏิบัติและทรงมอบไว้ให้เป็นแบบอย่างกับเรา อาทิตย์นี้ ซึ่งเราฉลองนายจุลบาลที่ดี ขอให้เราทุกคน ได้สำนึกรับรู้และรับเอาแบบอย่างอันดีงามของพระองค์นี้มาเป็นแบบอย่างในการทำหน้าที่เป็นนายจุลบาลที่ดีแด่พระองค์กับคนใกล้ชิดคนรอบข้าง แล้วขยายไปยังผู้คนที่ร่วมงานกับเราทุกคน ให้เขามองเห็นเราแล้วว่าคนคนนี้ เป็นเหมือนกับผู้ที่ดูแลเราที่ดี เขาตามหาเราดูแลเรา และเขาสอนให้เราอย่างจริงจังและเมื่อเรารู้สึกไม่ค่อยไหวแล้วเขาจะมาเป็นเพื่อน คู่ชีวิตดูแลไปพร้อมกับเราด้วย และก็จะปล่อยให้เราเติบโตได้ด้วยความรักของเขา ขอคุณแห่งองค์พระเยซูเจ้านายจุลบาลที่ดีจงปกปักรักษาพี่น้อง และจงทำให้พี่น้องได้กลายเป็น กิ่งก้านสาขาของการเป็นจุลบาลที่ดีซึ่งกันและกัน สงบสุขไปพร้อมๆกันกับลูกแกะที่เราดูแล และกับองค์พระเยซูนายจุลบาลที่คอยดูแลเราอยู่ในแต่ละวันแต่ละวัน